โรคสะเก็ดเงินเป็นเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่งอะค่ะทำให้เกิดอาการคันที่ผิวหนัง และเกิดจากคนที่ไม่ค่อยรักษาความสะอาดของร่างกายอะค่ะคือร่างกายสกปรกที่อยู่อาศัยก็สกปรกต้องรักษาความสะอาดของร่างกาย ภูมิร่างกายบกพร่องอ่อนแอ พอเชื้อโรคตัวไหนเข้ามาถูกร่างกายเราก็จะรับเชื้อโรคตัวนั้นไว้ก็มีอาการกำเริบระยะฟักตัวของโรคก็มีอะค่ะถ้าบางคนอ่อนแอมากฟักตัวก็ภายในหนึ่งเดือนหนึ่งปีถ้าบางคนร่างกายแข็งแรงนะคะภูมิคุ้มกันแข็งแรงก็จะอาจสิบถึงยี่สิบปีก็เป็นไปได้คือถ้าภูมิคุ้มกันบกพร่องนี่คือร่างกายเราขาดภูมิคุ้มกันแล้วรับเชื้อโรคอะไรก็มาก็รักษายาก อย่างโรคนี้ถ้าเราภูมิคุ้มกันบกพร่องสำหรับโรคนี้นะคะเราก็ยังมีหนทางรักษา แรกๆก็อาจจะเป็นน้อยๆอะค่ะคือบางคนถ้าไม่รู้ก็คือจะไม่รู้ว่าเป็นสะเก็ดเงินคิดว่าเป็นโรคผิวหนังกากเกลื้อนธรรมดา พอปล่อยไว้นานๆโรคก็จะลุกลามไปเยอะอะค่ะ พอลุกลามไปเยอะถึงก็จะลุกลามก็จะเป็นแผ่นหลุดออกมาอาการของโรคก็คือทีแรกเป็นก็จะเป็นวงๆขาวๆขอบนูนนะคะขอบนูนแดงๆถ้าไม่รักษามันก็จะขยายไปเรื่อยค่ะ ไอ้ขอบนูนไอ้วงในขาวๆนะคะถ้าดูด้วยตาเปล่าก็จะไม่รู้ว่าเป็นสะเก็ดเงินนะคะปล่อยไว้นานถึงก็จะมีเชื้อโรค ลุกลามเข้าไปเรื่อย อาการก็จะเป็น แสบปวดแสบร้อนนะคะส่วนมากจะเป็นที่หนังศีรษะเพราะหนังศีรษะเนี่ยมันจะเป็นที่อับอะค่ะ คือคนผมยาวมีผมปกคลุมอยู่เนี่ยยากแก่การรักษาเหมือนกัน คือคนเป็นโรคนี้ไม่สมควรไว้ผมยาวอะค่ะจะได้ง่ายต่อการรักษาอาการของโรคที่เป็นหนักที่สุดก็คือว่า มันจะเป็นเหมือนดินแตกระแหงอะค่ะเหมือนที่แล้งจัดๆและดินแตกระแหงจะเป็นสะเก็ดสะเก็ด และแผลนั้นก็จะหลุดออกมา ไอ้สะเก็ดมันจะแตกหลุดออกมานะคะก็จะมีน้ำเหลืองไหล ก็เป็นแผลที่น่ากลัวถ้าเกิดปล่อยให้มีการติดเชื้อก็จะกลายเป็นโรคอื่นได้ค่ะแนวทางการรักษาเราก็ต้องใช้สมุนไพรที่มีส่วนเกี่ยวกับการรักษาโรคผิวหนังค่ะมีการฆ่าเชื้อสมุนไพรที่เข้าไปฆ่าเชื้อเชื้อราเชื้อแบคทีเรียพวกนี้ แล้วก็บำรุงผิวหนังให้เกลี้ยงอะค่ะสมุนไพรตัวเด่นที่ในแชมพูตัวนี้นะคะก็คือมีพญายอ จะดูดพิษล้างพิษที่สะสมในผิวหนังอะค่ะคือเข้าไประงับความเจ็บปวดอะค่ะคือดูดพิษสมมุติว่าเรามีสารตกค้างอยู่ที่ผิวหนังเนี่ยเราก็ใช้สมุนไพรเสลดพังพรเนี่ยค่ะ จะดูดพิษล้างพิษได้ต่อไปก็คือหญ้านางแดงหญ้านางแดงนี่เป็นสมุนไพรที่หายาก จะฆ่าเชื้อราตามผิวหนังต้านการอักเสบอะค่ะแล้วก็มีสมุนไพรตัวอื่นอีกหลายตัวนะคะอย่างเช่นพลูคาวนี่เกี่ยวกับโรคผิวหนังใบเลี่ยนใบสำมะงาแค่คันผิวหนังอะค่ะรักษาโรคผิวหนังให้ผิวหนังเกลี้ยงเกลาสมุนไพรแต่ละชนิดที่เราเอามาทำใช้นะคะก็ผลิตเป็นแชมพูสามารถสระผมได้ล้างร่างกายได้ใช้แทนสบู่ได้อะค่ะคือสามารถรักษาแผลที่เราเป็นเนี่ยก็ให้หายสะเก็ดเงินที่เป็นก็จะหลุดออกมาก็จะเหลือแต่ผิวหนังเกลี้ยงเกลาค่ะเมื่อเราทำความสะอาดผิวหนังเรียบร้อยแล้วเราก็ใช้ครีมค่ะ เป็นครีมพญายอเหมือนกัน ทาบางๆบนผิวหนังนะคะ อันนี้คือทาวันละหลายๆครั้งได้ ได้ทุกบริเวณ แล้วก็มีโลชั่นสมุนไพรสำหรับคนที่ไม่สะดวกจะใช้ครีมทา ก็ใช้โลชั่นหยอดที่ศีรษะได้ มันจะเป็นน้ำจะเหลวทาง่ายค่ะ ผมจะไม่เหนียวไม่เหนอะหนะ หลังจากใช้และการเปลี่ยนแปลงก็จะเกิดขึ้นในไม่กี่ครั้งนะคะ อย่างแชมพูเนี่ยใช้เหมือนจะครั้งสองครั้งเองก็จะรู้ผลแล้วว่าการที่เป็นที่คันที่รำคาญเนี่ยจะหายไปโดยปริยายเลยค่ะ ข้อควรระวังก็คือเราอย่าไปคุกคีกับคนที่เขาไม่เป็น เดี๋ยวจะเอาโรคไปให้เขาอะค่ะ และตัวเราเองก็พยายามอย่าให้ท้องผูกต้องรักษาสุขภาพให้แข็งแรง ดื่มน้ำเยอะๆ กินอาหารที่มีประโยชน์ นอนให้พอเพียงพอต่อร่างกายค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นสารเคมีผสมอยู่ด้วยนะคะ ก็จะมีผลข้างเคียงต่อร่างกายมากมายอะค่ะ ที่รัฐบาลก็ให้ไม่ให้ใช้อย่างเช่นสารหนูเห็นไหม คือมีผลนะคะ ก็เราทาไปครั้งแรกสองครั้งนี่คือจะดี ถ้าใช้ต่อเนื่องไปก็จะมีผลในก่อก่อสารมะเร็งในร่างกาย ทำให้เกิดโรคร้ายแรงขึ้นได้อะค่ะ สำหรับคนที่เป็นโรคสะเก็ดเงิน ถ้าเราใช้ผลิตภัณฑ์ธรรมดาธรรมดาเนี่ย คือบางคนนี่ใช้แล้วไม่ถูก อย่างไม่ถูกนี่คือใช้แล้วจะไม่ดีขึ้นเลยอะค่ะ อย่างใช้แชมพูอย่างตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ย พอเราเอามาสระถึงก็จะทำให้คันเยอะขึ้น แผลลุกลามขึ้น นั่นคือคนที่ใช้แล้วไม่ถูก แล้วก็ต้องคิดเปลี่ยนแปลงแก้ไขค่ะ ต้องหันกลับมาใช้สมุนไพรที่เป็นผลิตภัณฑ์ ของสมุนไพรโดยใช้แชมพูตัวนี้ค่ะ สำหรับคนที่เป็นโรคสะเก็ดเงินเนี่ยภูมิคุ้มกันก็จะไม่ค่อยแข็งแรงอยู่แล้ว ถ้าเราหันไปใช้พวกเคมีมาบำบัดนะคะ ก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยสุขภาพแย่ยิ่งขึ้น เราก็ต้องหันกลับมาใช้แชมพูผลิตภัณฑ์ทุกอย่างเกี่ยวกับร่างกายของเรานี่จากธรรมชาติโดยใช้สมุนไพรในการรักษาค่ะ
สำรวยวังนินค่ะ ทำอาชีพธุรกิจส่วนตัว ป่วยเป็นโรคสะเก็ดเงิน
เป็นมานานหรือยังคะ
เป็นประมาณสักห้าหกเดือนแล้วค่ะ สะเก็ดเงินนี่ก็ไม่เคยรู้จัก แล้วก็เข้าไปอ่าน เฟซบุ๊ก ดูว่าเออลักษณะนี้มันเป็นน่าจะเป็นสะเก็ดเงินค่ะ โอ้มันคันเป็นเป็น เป็นสะเก็ดสีขาวๆอ่ะ พอใช้ยาตัวนี้ป้ายไปอีกสัก วันวันนึงอ่ะมันสะเก็ดมันก็จะหลุด คล้ายๆรังแคแต่มันเป็นเป็นแผ่นๆเลยอ่ะ พอสระผมแล้วก็นอนเลย ผมมันอาจจะเปียกจะชื้นเงี้ยเราก็ไม่รู้ เลยก็กลายมาเป็นโรคเนี้ยค่ะ มันหลุดมาเป็นชิ้นใหญ่ๆไม่เหมือนรังแคค่ะ พอหลุดออกมาแล้วจะแดง ช่วงแรกก็ใช้ยาสระผมธรรมดาสระค่ะ แล้วพอมารู้ตอนหลังว่าเออเขามียาสระ แบบที่สะเก็ดเงินน่ะ ก็เลยมาใช้ยา ที่ของพี่อุษาเขาใช้แล้วก็ดีขึ้น ก็ซื้อยาที่เขาบอกว่าเออใช้แล้วดีนะ ไปร้านขายยา ไปซื้อแชมพูที่ร้านขายยา แต่มันไม่หายที่ใช้ตามร้านขายยาที่เขาบอกว่าใช้แล้วดีขึ้น ใช้มาก็ไม่เห็นดีขึ้นเลย ที่สังเกตดูมันลามไปขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าไม่เจอยาของพี่อุษาเนี่ย มันคงจะลามไปหมดหัวแล้วค่ะ หลังจากใช้ไปประมาณอาทิตย์หนึ่งก็รู้ผลแล้วค่ะ ว่าดีขึ้น ก็จากเป็นแผ่นหนาๆที่ติดอยู่ที่หัวเป็นแผ่นนั้นนะก็จะหลุดลง มันร่วงน้อยลง แล้วก็ชิ้นเล็กลง แล้วก็ไอ้ที่ศีรษะที่เคยเป็นแผ่นขาวๆอ่ะ มันจะเป็นสีแดง แล้วก็พอใช้นี่มันก็ยุบลงนะ มันยุบอ่ะ มันไม่ลามไปตรงอื่นอ่ะ มันไม่ลามคุณเป็นขึ้นขึ้นขึ้นอะมันดีขึ้นกว่าเดิมจากที่เราเป็นเมื่อก่อนอ่ะ